สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านบ้านครับ มื้อนี้ก็ลงมาซิดเบ็ด มายกสะดุ้งหรือยกยอ ยกหยังก็ยกยอ ยกยอ โอ้ ลิ้นพันกัน
หย่อให้ย่อ
ยกยอ ภาษาไทยบ้านเราเอิ้นยกสะดุ้งครับ มื้อนี้เป็นสะดุ้งห่างครับ แต่ว่าจักสินั่นว่า หัวแต่ลงมาเทื่อแรกเดะครับนี่ ไม้คันสะดุ้งก็ขอนั้นเฮ็ดไว้ มากับน้องสาวครับ แพนด้า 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 เฮ้ย โย โย อยู่นี่ อยู่นี่ บ่ต้องไป นั่งลง นั่งลงนี่ สิไปหยัง จักหน่อยก็ลงไปเล่นน้ำอีก อยู่นี่
โอ้โหแม่นอู้ กูบ้าง
นั่งลง นั่งเบิ่งแม่ตึกสะดุ้งนี่ เออ มาครับ ใส่ตัวปลา โอ้ย ปลาสลิดตัวหนึ่ง เฮ้ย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 นั่งลง นั่งลง แพนด้า
เจ็บปวดไง
ว้าย อย่าฟ้าวลงเล่น เอาปลาก่อน
ไม่ต้องข้างเลย
งิ้งงิ้งงิ้งแล้วล่ะเพิ่น หายกสะดุ้งอยู่หั่นล่ะมึง บ่ต้องลง อย่าฟ้าวลง มานี่ มานี่ แพนด้า
มาขึ้นมา
ขึ้นมา ขึ้นมา ปลาบ่กินเบ็ดแม่นะขึ้นมา
มา
ขึ้นมานี่ นี่โตนหัวอีหลีมึงนี่ นั่งลงอยู่นี่ นมมันนั่นแล้ว ใกล้สิมีลูกแล้ว มีลูกแล้ว อยากลงแฮง โอ้ย บรรยากาศเป็นตานอนดีอีหลีวะ
ตั้งจ้ะ ป่าก็
มันตื่นแม่ยกสะดุ้งจีนแล้ว อย่าฟ้าวลงอย่าฟ้าวลงแพนด้าใจเย็นครับลูกพี่ทันได้ฮอดคิว ให้แม่เอาปลาก่อน
โลกมาก
นะครับมึงแม่ยก โอ้หนักหลาย ป๊าด มีอีกตัว
งาม
<laughs> ว่าจะได้ปลาเค็งตัวเดียวนึง
งามใหม่งามใหม่โลกมันสูงกันเขาที่ข้างงามใหม่
ติดง่าใหม่บ่
เอาไปเกียร์สาหน่อยเดี๋ยว
ง่ายซาบ่
มันนั่นเรื่องมัน
บอกแมคโครเด้มาจก
บ่เออแม่โคแล้ว เขาหาแนวลาดหูสารไม้สารยังก็ได้ดูเอาตะไคร้
เอาลัดน้ำเนาะ
เอาตะไคร้มันสิหนูเท่านั้นล่ะ
เดียโอ้ ตาบอด ได้อีกตัว
สองตัว เนาะสะดุ้งขาดของกลาง
ป๊าด้เลือดหลาย
โอ ยมันขาดปอมันออกปองขาดเบิดดึก
พุ่นน่ะ สะดุ้งขาดป้อหมักไงหนู
ปลายังกิน
โอ้ก็เลี้ยวเตี้ยหลิว
ก็จับทันนั่นนี่ติ
โอ้ยไปยกปลาซิวได้หลายกว่านี้
อ่ะมันจับบ่ได้ปลาซิวมันห่าง
อุ้ย
สะดุ้งห่าง
บาทเดียวหันละพอเลย
เอ้ยอยู่ไสบัดนี้ปลาซิว
เอาให้ยายหมดแล้วครับ
ติ
มันหมดตัวตัวมันสิมา มันตายง่าย
เออแม่นอยู่
มันเน่าง่ายเนาะ
โอ้ยยกสามบาทเท่านั้นละพอเลยนะ
ติเอาว่าแต่สอน
เดี๋ยวนะปีนเราสิไปซื้อสะดุ้งคั่นนะ
เอาจะไปอยู่หนองซ้อนนี่ ได้อยู่
เอาด่างใหญ่ด่างห้างก็นี่มีบ่ ได้บ่
ปลาน่ะนะ
ซื้อได้เอาบ่ต้องเอาเองนะ
เออ ห่างกว่านี้ก็มี
สะดุ้งแหม
สะดุ้ง มันมีคือกันนั่น
ได้ปลาอย่างเดียวเมื่อกี้
เอามาเฮ็ดสะดุ้งใหญ่ตั้งลงสานี่แหม
โอ้ย
ไง
แหกบาดเย็บมันให้เอาเตรียมช้าเลยเที่ยเดียวยกเที่ยเดียวพอเลย
เว้าเวอร์
สะดุ้งใหญ่มันหลายอยู่เด้มันหลายอย่างเด้เขาใส่
รุ่น รุ่นนั้น
ที่เขาไปตึกอยู่ไอ้เทียนให้รวม
เอาไอ้ตั้งหอยหลวง
เออ
รุ่นปั่นจักรยานเนาะนะ
เออ รุ่นหน่อยรวมหันแต่ใหญ่
ไม่รอบถึงแล้ว
อ่ะยกยกยกบ่มานแล้วล่ะ แพนด้าลงกวดน้ำพุ่นเว้ย
โหดมันหลาย
โหดมันแหล้ว
นี่ยับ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 
ปลาซิวสาเรามันขึ้นอยู่เดะ เอ้า โดดออกซ้ำ
ลงมา
เดี๋ยวบ่ออกปองขาดปองขาด ปลายัง
แบบนี้
โอ้ปลาสลิด ก็รุ่นซ้ำที่เบียวมาแล้วนี่ เอาอยู่บ่
ตัว
บ่ก็ปล่อย
โอ้ยต้องไปปลากระดุงไม่กัน
เอาขายาวกว่านี้ยังวะ
โอ้ยมันก็พอดีลานอยู่ ขายาวแบบยกขึ้นเนาะ เด้อพ่อ
นะครับ มื้อนี้นะครับอีสานบ้านก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับบ่ได้หยังจักอย่างเลยมื้อนี้
ดูหาเด้อ
โอ้ ได้ปลาเข็งอยู่ ตั้งแม่หนึ่ง
ไว้แต่มันก็
เดี๋ยวมานั่งเบิ่งรถแมคโครรถดำแล่นกายไปไกลมาซื่อเว้ย นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
บ่เนี่ย
ฮะ